สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ผู้กำกับอ๋อ ยังทนไม่ไหว โผล่กลางไอจีทิมพิธา ผู้กำกับอ๋อ ยังทนไม่ไหว โผล่กลางไอจีทิมพิธา หลังลงรูปครอบครัวกับแอฟ ทักษอร เรียกได้ว่าจากที่จิ้นกันหนักอยู่แล้วสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกกับแอฟ ทักษอร ที่ล่าสุดทำเอาไอจีแทบแตกหลังทิมพิธาโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับแอฟ ทักษอรพร้อมข้อความว่าดีใจที่ได้เจอคุณ และแท็กไปที่ ไอ จี ของสาวแอฟด้วย เรียกได้ว่าชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นอาทิเช่น นี่แหละคือภาพถ่ายครอบครัวในอนาคต อีอีทั้งสองดูเหมาะสมกันมากเลยค่ะ เชียร์นะคะ ถ้ามีโอกาสพัฒนา อนุญาตให้ลัดคิวค่ะ เห็นภาพนี้แล้วในส่วนตัวของดิฉัน อกหักไม่กล้าบอกผัว และล่าสุดผู้กำกับอ๋อ หรือที่คุ้นหูกันดีในนามหมวดอ๋อนั่นเอง ก็ได้โผล่กลางไอจีทิมพิธา หลังร่วมเฟรมอดีตคนรักเก่า แอฟ ทักษอร ซึ่งงานนี้ผู้กำกับอ๋อได้เข้ามากดไลค์ภาพร่วมเฟรมในครั้งนี้ด้วย ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของผู้กำกับอ๋อและแอฟ ทักษอรจะจบลงไปนานแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ไม่เคยเปลี่ยนเลยจริงๆครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ